สวัสดีจ้า เมื่อเช้าก็ไปซื้อปลาซื้อไก่มานะคะ วันนี้ก็ตอนนี้ก็เลยแล่เลาะเอาเนื้อออก เอากระดูกออก เนี่ยแล่ไว้ แล้วก็จะพอแล่เสร็จก็จะแยกใส่ถุงไว้แบบนี้นะคะ เนี่ยใส่ถุงไว้ แล้วก็แช่เย็น พอตอนกลางคืนแล้วก็ออกมาแล้วก็เตรียมงาน เตรียมข้าวกล่องส่งนะคะ ส่วนปลาก็เดี๋ยวก็จะแล่ปลาต่อ พอเสร็จจากนั้นก็จะทำซอสแล้วก็ติดบาร์โค้ดที่กล่องข้าว ซื้อของข้าวมาแล้วเมื่อเช้า ซื้อข้าวสารซื้อหลายๆอย่างก็ประมาณสัก 3,000 กว่าบาทนะคะ แล้วก็จะติดเอาบาร์โค้ดติดกล่องข้าวต่อวันนี้ก็จะเตรียมงานหลักๆไว้ ซื้อซอสซื้อพริกมาเมื่อเช้า เตรียมงานสำหรับคืนนี้แล้วก็คืนถัดๆไป เราเตรียมให้พร้อม ก็จะมีสักอาทิตย์หนึ่งก็จะเตรียมเยอะแบบนี้นะคะ อาทิตย์ละวันแล่ปลาแล้วก็เตรียมไก่ไว้ใส่เป็นถุงๆ พอสัก6 โมงเย็นแล้วก็ค่อยยกออกมากลางคืน ช่วงเที่ยงคืนกว่าก็ตื่นมาทำข้าวกล่อง โน่ผักก็อยู่โซนโน้นนะคะ โซนโน้น เดี๋ยวแล่ปลาต่อก่อน กว่าจะแล่ได้แต่ละชิ้น <laughs> แล่กระดูกออก ทำเพื่อลูกค้าเลยนะเนี่ย ลูกค้าก็จะได้กินง่าย ปลา พอเสร็จจากไก่เสร็จก็จะไปแล่ปลา แล้วก็แล่เอาก้างออกเหมือนกัน ลูกค้ากินง่ายกินสะดวก เนี่ยแต่ละชิ้นแล้วก็พอเอากระดูกออกเสร็จแล้วก็จะแล่ให้มันแบบเป็นชิ้นใหญ่ขึ้นนะคะ เวลาเราขายแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยไปใส่กล่องข้าว แต่ถ้าเป็นส่วนน่องติดสะโพกเวลาแล่เอากระดูกออกเสร็จแล้วก็จะแล่เข้าเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะเนี่ยเดี๋ยวเวลาเราอบเสร็จไปเราก็หั่นไปใส่กล่องข้าว อันนี้ก็ได้อยู่2กล่องนะคะ2กล่อง ก็เฉพาะไก่ชิ้นนี้ตกอยู่ที่10 บาท2กล่องก็ตีว่ากล่อง5 บาท รวมแล้วก็มีข้าวมีน้ำจิ้มมีคิดค่ากล่องค่าช้อนค่าอะไรก็ได้กำไรอยู่นะคะไข่ไก่ก็ไปซื้อฟองที่เราก็ไม่ต้องซื้อฟองใหญ่มาก เราถึงจะได้กำไร เพราะว่าเราเอามาทำไข่ดาวเนาะมันก็จะยุ่งยากตอนเอากระดูกออกนี่แหละ แต่ว่าพอเอากระดูกออกเสร็จแล้วก็จะทำก็แล่ให้ดูชิ้นกว้างชิ้นใหญ่ขึ้น เวลาเราไปหั่นใส่กล่องข้าวเราก็จะได้กำไรมากขึ้นนะคะ ถ้าเป็นชิ้นนี้ก็1กล่องกล่องเดียวคละๆกันไป เป็นน่องแบบนี้ก็คือ กล่องเดียว แต่เราเอาส่วนอกผสมลงไปด้วย อกนี่คือราคาก็จะถูกกว่าน่องหน่อยเราต้องมีเทคนิคการขายเราถึงจะได้กำไรชีวิตแม่ค้าสู้กันไปแล่น่องหนึ่งแล้วก็ทำให้ชิ้นใหญ่ขึ้นแบบนี้นะคะ อันนี้แต่ส่วนสะโพกนี่คือเราก็เอาผสมกับหน้าอกด้วยนะคะ กล่องหนึ่ง เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็อาจจะไม่ถึงชิ้นก็จะมันสักครึ่งชิ้นนอกนั้นเราก็เอาส่วนที่ถูกของไก่คือส่วนหน้าอกผสมลงไป เราก็จะได้กำไร ส่วนหน้าอกก็เหมือนกับ เดี๋ยวเอาชิ้นเล็กออกมาก็ได้เหมือนกับชิ้นเนี้ย ชิ้นนี้เราก็ ใส่อยู่ได้สองกล่องนะคะ เนี่ย สองกล่อง เพราะว่าเราหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็ผสมกับส่วนสะโพก ส่วนหน้าอกนี่จะถูกกว่า แล้วก็ผสมลงไป ส่วนหน้าอกตกชิ้น 4 บาทกว่า เนี่ย ถ้าเป็นชิ้นนี้ก็อยู่ที่ 8 บาทกว่านะคะ โอ้ ยุง เดี๋ยวเราต้องไปคิดรวมค่าแรงอีก ค่าแก๊สของเราอีก ค่าน้ำมันรถที่เราขี่ไปทุกวัน เราต้องบวกให้หมดนะคะ ดู มีดก็ไม่ค่อยคม แล้วก็ไก่เราก็แล่เสร็จแล้ว คราวนี้เราก็จะหยิบใส่ถุง ส่วนนี้จะเป็นส่วนหน้าอก เราได้หยิบใส่แล้วห้าชิ้นนะคะ มีห้าชิ้น ตกนี่ก็ชิ้น 8 บาท อันนี้ 4 บาท นี่คือส่วนหน้าอก เดี๋ยวนับไก่ใส่ก่อน นี่เราจะจัดใส่ถุงไว้ ส่วนเนื้อสะโพกกับหน้าอกนี้ก็อยู่ที่ 10 ชิ้นนะคะ ถุงละ 10 ชิ้น นี่ก็ได้อยู่ 4 วัน เนี่ย 4 วัน สี่ถุงก็ 4 วัน